สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นในส่วนของสูตร 2 ตัวล่างลาวพัฒนา ซึ่งเป็นสูตรใหม่ที่ผมจะมาคำนวณไว้ชมกันสำหรับ ท่านผู้ชมที่ติดตามกันนะครับ ก็จะเป็นแนวทางงวดวันที่ 12 สิงหาคม 2567 ซึ่งในส่วนนี้ที่เห็นก็จะเป็นสถิติย้อนหลังนะที่สูตรเดินมานะครับ3งวดติดนะครับ ในงวดแรกครับสูตรนี้ครับหลัก10ล่างเด่นที่ 1 กับ 3 นะครับหลักหน่วยล่างเด่นที่ 9 กับ 1 นะครับนำทั้ง 2 สูตรนะเดินดีจับคู่ชุด ได้ 1 1 นะครับ จะมีชุด 1 9 1 1 3 9 3 1 นะครับ งวดแรกครับเลขที่ออกคือ 1150 นะครับเป็นสูตร 2 ตัวล่างเนาะสำหรับสูตรนี้นะครับก็เข้าที่ 2 ตัวนะ ก็จะมีมา 1 ชุดตรงนะครับใน 4 ชุดนี้นะครับ อันนี้จะเป็นงวดที่สูตรเริ่มเดินนะครับ งวดที่2นะครับหลัก10ได้3 5ครับหลักหน่วยได้4 6นะครับนำทั้ง2สูตรนะเดินดีนะจับคู่ชุดนะ2ตัวได้3 4 5 4ได้3 6 5 6ครับ งวดที่2ครับเลขที่ออกถ้าจะ1 1ออก5 4ก็เข้าที่ชุด5 4เนาะ ก็จะมีมาแบบนี้ครับตรงๆนะครับ ถูกเป็น2งวดครับงวดที่3นะครับสูตรนี้นะครับหลัก10ได้6 8ครับหลักหน่วยได้2กับ4นะครับนำมาจับชุด2ตัวได้ดังนี้เนาะ6 2 8 2ได้6 4 8 4นะครับเลขที่ออกถ้าจะ5 4ออก8 4นะก็เข้าที่ชุดนี้เนาะ ก็จึงมา1ชุดตรงนะครับ สำหรับท่านที่สนใจสู่2ตัวล่างเราทางสูตรนี้เราก็มาดูวิธีคิดสูตรนี้กันครับ วิธีคิดสูตรหลัก10ล่างครับงวดแรกสูตรนี้นะจะ ได้1กับ3นะครับซึ่งเป็นเลขคี่ทั้ง2ตัวเนาะ1กับ3ทีนี้เราก็มาลองคำนวณเทียบดูครับวิธีการคำนวณนะครับสูตรหลัก10ล่างนะครับ ก็จะใช้ต้องเป็นหลักแสนบวกกัน4ครั้งนะครับ หลักพันบวกกัน2ครั้งนะครับหลัก10บวกกัน1ครั้งหลักหน่วยบวก1ครั้งบวกด้วย2คงที่ครับ9 4 3 6ซึ่งใช้เฉพาะตัวท้ายครับ6บวก8บวก0บวก5แล้วก็บวกด้วย2คงที่ครับเรามาลองบวกดูครับ6บวก8ได้14บวก5 19บวก2คงที่21ครับ เด่นตัวแรกที่ได้คือเลข1ครับนำไป2แต้มเป็น3นี่คือหลัก10ล่างที่ได้ในงวดแรกนะครับทำได้เด่น1กับ3นะครับที่หลัก10เนาะเด่น1กับ3สูตรต่อมาเป็นสูตรหลักหน่วยครับ สูตร2เนาะหลักหน่วยเนาะเด่น9 1ครับวิธีคิดนะครับสูตร2นะครับ ก็จะใช้ต้องเป็นหลักแสนบวกกัน2ครั้งครับ หลักหมื่นบวกกัน2ครั้งครับหลักพันบวกกัน4บวกกัน3ครั้งนะครับ แล้วก็บวกด้วย7คงที่ครับ นำ8บวก2บวก2แล้วก็บวกด้วย7คงที่ครั้งนะครับ เราก็มาลองบวกดูครับ8บวก2ได้10บวก2 12บวก7คงที่ได้19ครับเด่นตัวแรกได้คือ9ครับนับไป2เต็มเป็น1นี่คือหลักหน่วยล่างครับ เราก็นำมาจับ2ตัวนะด่วนครับได้19ทำได้11เลขชุดที่มี3ก็จะเป็น39 31ครับ เมื่อนั้นครับถ้าจะ ออก40เนาะออก1150นะครับ ถ้าจะ4005ออก150ก็เข้าที่เลขชุด11นะครับ ก็ถูกเป็นงวดแรกนะครับ อันนี้จะเป็นงวดที่สูตรเริ่มเดินครับ งวดต่อมานะครับ ในงวดที่2ครับสูตรนี้ทำได้54ครับงวดที่2ครับเลขที่ออกคือ5402นะครับ เราก็มาลองคำนวณเทียบดูครับ วิธีคิดสูตรหลัก10ล่างครับในงวดที่2สูตรนี้นะครับทำได้3กับ5ครับ นำตำแหน่งหลักแสนบวกกัน4ครั้งนะครับ หลักพันบวกกัน2ครั้งนะครับหลัก10บวกกัน1ครั้งหลักหน่วยบวก1ครั้งบวกด้วย2คงที่ครับ4บวก2 4บวก2เป็น6บวก5 11บวก0บวกด้วย2คงที่ได้13ได้ตัวแรกคือ3นับเพิ่มไป2เป็น5ครับนี่คือหลัก10ล่างที่ได้ในงวดที่2ครับซึ่งเด่นที่3กับ5ครับต่อมาครับหลักหน่วยครับ วิธีคิดนะครับสมสูตร2เนาะนำหลักแสนบวกกัน2ครั้ง หลักหมื่นบวกกัน2ครั้งหลักพันบวกกัน3ครั้งครับ แล้วก็บวกด้วย7คงที่อีกครั้งนะครับ2บวก2เป็น4 4บวก3เป็น7 7บวก7คงที่ได้14ครับ บวกเพิ่มไป2แต้มครับเป็น6นี่คือหลักหน่วยล่างที่ได้ในงวดที่2ครับเด่นที่4กับ6แล้วก็นำมาจับคู่ชุดนะ2ตัวล่างด่วนครับได้3 4ทำได้3 6ครับเด่นที่5 4 5 6นะครับ ผลที่ออกทาจัน1150คือ5402ครับ เลขชุดที่เข้าจะเป็นเลขชุดนี้ครับได้54ก็มาแบบนี้ตรงๆนะถูกเป็น2งวดครับ งวดต่อมานะครับงวดที่3นะครับสูตรนี้นะครับหลัก10ได้68ครับหลักหน่วยทำได้24นะครับ ก็เข้าที่ชุด84ซึ่งในสูตรนี้ที่เห็นก็จะเป็นสถิติย้อนหลังน้องที่สูตรเดินมานะครับ เราก็มาลงคำนวณเทียบกันครับ มาเริ่มกันที่หลัก10ล่างเนาะวิธีคิดนะสูตร1นำหลักแสนบวกกัน4ครั้งนะครับ หลัก พันบวกกัน2ครั้งนะครับหลัก10บวก1ครั้งหลักหน่วยบวก1ครั้งบวกด้วย2คงที่ครับนี่คือวิธีคิดสูตรหลัก10ล่างนะครับ นำ2บวก0บวก2แล้วก็บวกด้วย2คงที่ครับ2บวก2เป็น4บวก2ได้6ครับ งวดที่3ครับหลัก10ล่างตัวแรกที่ได้คือเลข6ครับ นับไป2แต้มเป็น6เป็น8ครับได้6 8นี่คือหลัก10ล่างที่ได้งวดที่3เด่นที่6กับ8นะครับซึ่งได้เลขคู่นะครับ สูตรต่อมาครับสูตร2เป็นสูตรหลักหน่วยล่างครับที่ได้ในงวดที่3เด่นที่2กับ4นะครับเด่น2กับ4ครับนี่คือหน่วยล่างที่ได้ครับ เราก็มาลองคำนวณเทียบด่วนครับ นำตำแหน่งหลักแสนบวกกัน2ครั้งครับหลักหมื่นบวกกัน2ครั้งหลักพันบวกกัน3ครั้งครับแล้วก็บวกด้วย7คงที่ครับ เราก็มาบวกดูครับนำ6บวก4บวก5บวก7คงที่ครับ6บวก4เป็น10 15 22เนาะได้2 4นะครับ นี่คือหน่วยล่างที่ได้2กับ4เราก็นำมาจับชุด2ตัว ก็ได้6 2ทำได้6 4ครับเด่น8 2เด่นที่8 4งวดที่3ครับเลขที่ออกคือ8 4 3 1นะครับก็เข้าที่ชุด8 4นะครับ สูตรนี้เดินมา3งวดติดนะครับงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่4ที่ผมจะมาจัดให้ลุ้นกันนะครับสำหรับ SC ที่ตามมาอยู่เนาะ สูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับก็เป็นแนวทางนะครับเลขชุด2ตัวล่างลาวพัฒนานะครับสำหรับงวดวันที่12 สิงหาคมนี้นะครับ ท่านที่สนใจสูตรอันนี้เราก็มาดูกันครับ มาเริ่มกันที่สูตรแรกครับเป็นสูตรหลัก10ล่างเนาะจะเป็นแบบคู่คี่นะครับทั้ง2สูตรเลยนะครับ วิธีคิดครับสูตรหลัก10ล่างนะนำหลักแสนบวกกัน4ครั้งนะครับ หลักพันบวกกัน2ครั้งนะครับหลัก10บวกกัน1ครั้งหลักหน่วยบวก1ครั้งบวกด้วย2คงที่ครั้งนะครับ5บวกกัน4ครั้งมีค่าเป็น0เนาะ0บวก6ได้6ครับ6บวก3ได้9 9บวก1ได้10 10บวก2ก็12ครับวันนี้ครับหลัก10ล่างเด่นที่2กับ4นี่คือ เลขเด่นหลัก10ล่างครับที่ทำได้เนาะเด่นเลขคู่ครับ2กับ4นะครับ ต่อมาครับสู่หลักหน่วยล่างครับ วิธีคิดครับนำหลักแสนบวกกัน2ครั้ง หลักหมื่นบวกกัน2ครั้งหลัก พันบวกกัน3ครั้งนะครับ แล้วก็บวกด้วย7คงที่ครั้งนะครับ5บวกกัน2ครั้งมีค่าเป็น0 0บวก4ได้4 4บวก7คงที่ได้11ครับ นับไป2แต้มเป็น3นี่คือหลักหน่วยล่างที่ได้งวดนี้นะครับเด่นที่1กับ3เป็นเลขคี่ทั้ง2ตัวนะครับเราก็นำมาจับคู่ชุด2ตัวล่างดูนะครับได้2 1ครับ ได้2 3นะครับเลขชุดที่เป็น4ก็จะเป็น4 1กับ4 3นะครับประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็มาลงให้ดูกันเป็นงวดแรกนะครับสำหรับสูตรเลขล่างนะครับลาวพัฒนา นะครับถ้าชอบสูตรอันนี้ก็แคปหน้าจอกันไว้ครับถ้าเกิดสูตรเข้าเราก็สามารถที่นำไปคำนวณต่อได้เลยนะครับสำหรับสูตรแนวทางนะครับเลขล่างนะครับลาวพัฒนาเนาะ ก็งวดนี้มาลงให้ดูเป็นงวดแรกนะครับ หลัก10งวดนี้ครับเด่นที่เลขคู่ครับหลักหน่วยล่างเด่นที่เลขคี่ครับ ก็จะเด่นอยู่ที่4คู่นี้นะครับจะเป็นคู่2 1 2 3นะครับเด่น4 1 4 3นะครับ ซึ่งใน4ชุดนี้เนาะที่น่าลุ้นนะครับสำหรับงวดนี้นะที่ผมจะคัดไว้เนาะก็จะเป็นที่ชุด2 1นะครับเด่นที่2 1 2 3นะครับ ที่น่าลุ้นก็จะเป็น2ชุดนี้นะครับ2 1กับ2 3อันนี้นำไปพิจารณาดูนะครับ นี่คือแนวทาง นะครับ คิดอย่างไรกับสูตรนี้คอมเมนต์กันได้นะครับ ซึ่งในสูตรนี้ก็จะเป็นสถิติเนาะที่ผมทำย้อนหลังไว้ดูกันใน3งวดที่ผ่านมาก็จะมีมา1ชุดตรงนะครับสำหรับสูตรเลขล่างลาวพัฒนานะครับสำหรับงวดนี้นะครับซึ่งก็คำนวณออกมาได้2 1กับ ได้2 1 2 3จะเป็นตัวเน้นนะครับ ก็เด่นที่4ชุดนะครับ ก็นำไปพิจารณาดูนะครับ ประมาณนี้ สุดท้ายนี้ก็ขอ FC ทุกท่านโชคดีครับแล้วพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ